สวัสดีจ้า วันนี้จะมาตัดแขนเสื้อนะคะ เสื้อเชิ้ตตัวนี้แนนใส่แขนยาวจนเบื่อแล้วแนนจะมาตัดเป็นแขนสั้นนะคะแนนจะตัดความยาวให้เหลือแค่ห้านิ้วนะคะ จากนั้นก็เป็นผ้ายืดนะคะแนนจะนำไปพ้งริมผ้าแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำมาเย็บริมผ้าเลยค่ะ พับเย็บธรรมดาค่ะ ใครสนใจที่อยากจะหัดเย็บ ก็ซื้อจักรมาลองหัดเย็บเองได้นะคะ เวลาที่เราเบื่อเสื้อผ้าตัวไหนเราก็นำมาดัดแปลงเองได้ค่ะ ดูคลิปแนนแล้วก็ฝึกเย็บไปด้วยกันค่ะ พอเสร็จจากเย็บแขนแนนก็จะมาเลาะตรงปกเสื้อออกเลยนะคะ ง่ายๆเองค่ะ พอเราเลาะออกเสร็จแล้วเราก็เย็บติด ก็กลายเป็นเสื้อคอจีนแล้วค่ะ เย็บปิดตรงที่เราเลาะออกเมื่อกี้นะคะ เย็บไปแบบนี้เลยค่ะ ให้ชิดริมเลยค่ะ แค่เราดัดแปลงนิดหน่อยแล้วก็เหมือนได้เสื้อตัวใหม่แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ และเราฝึกเย็บไปด้วยกันค่ะ